นายรู้ใช่ไหม ว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาผัวฉันหายไปไหนทุกคนบอกมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่บอกใช่ไหม เอาจริง ถึงแม้ว่านายไม่บอกอ่ะก็ใช่ว่าฉันจะไม่รู้ ฉันก็แค่อยากได้ยินความจริง จากปากของนายก็เท่านั้นเอง โอเค เมื่อคืนพวกนายไปดื่มกัน ฮันแน่เมื่อเช้ากินทุเรียนมาด้วย บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าหลังจากไปดื่มกันแล้วอะไปไหนกันต่อ
คุณพูดอะไร ผมไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
เพื่อนฉันคนนี้ ไม่ชอบผู้ชายที่โกหก ถ้านายยอมพูดความจริงแล้วก็เดี๋ยวฉันจะแนะนำเพื่อนให้รู้จัก
ไม่อะไม่อยากรู้จัก BMW Series 5 ไม่อะไม่เอา
ฉันไม่ได้ซื้อให้นายฉันซื้อให้ผัวฉันต่างหาก เพื่อนสนิทนายอะ ทำไม นายกลัวว่าถ้าเกิดนายพูดแล้วอะ เพื่อนนายจะโดนเหรอ แล้ว นายไม่กลัวเหรอว่าเพื่อนนายอะจะขับรถดีๆมาอวดนายฮะว่าไง
เออ เออ
อยากพูดแล้วใช่ไหมพูดมาเหอะ
เอ้ยยอมพูดแล้วก็ได้เว้ย พอเสร็จจากการดื่มแล้วก็เช็คบิลน่ะหลังจากนั้นก็ไปต่อกันที่บ้านพี่ก็แค่นั้นเองไปเล่นเกมกันต่อ
อ้าว ทำไมไม่เล่นบ้านหนูอ่ะ
ไม่ได้ อุ้ย มันเอาเด็กเอ็นมาตั้งหลายคนไปเล่นบ้านซิมก็ตายกันพอดี
อ๋ออย่างนี้นี่เอง รับโทรศัพท์แป๊บนะ ฮัลโหลที่รักที่รักตื่นแล้วเหรอ ที่รักก็ กินข้าวเยอะๆนะ ซื้อเยอะๆได้เลยซื้อมากินเยอะๆเลยนะเงินแค่นี้เองไม่เป็นไรสบายมากจิ๊บจิ๊บ จ้าจ้า
เดี๋ยว ไหนบอกจะแนะนำเพื่อนให้รู้จักไง
อ๋อ พี่ซี่เข้าไปคุยกับเขาหน่อยสิ
เฮ้ยควงแขนด้วยควงแขน <laughs> โอ้ตัวสูงมากเลยตอนเด็กกินน้ำกินเนื้อยีราฟใช่ไหมครับเนี่ยฮะ <laughs> อายุเท่าไหร่ครับ
20แล้วตัวเอง20แล้วตัวเอง
เท่าไหร่นะ
20แล้วตัวเอง
ขออีกที
สิบ
ชัดเลย
ปะ
ปล่อยกู
ปะปะกลับบ้านกันเถอะปะ